Yoryingonlines สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะ โอเค เยี่ยมเลยทีฮะว่าเจอกันวันนี้นะคะ ต้องมีเรื่องดีๆ มาฝากคุณแน่นอนนะคะ9โมงครึ่งจนถึง 10 โมงนะคะ วนเวียนกับเรื่องของการสนุกในการทำมาหากินนะคะ สนุก making money is fun นะคะ ก็คือว่าการหาเงินเนี่ยมันสนุกจริงๆเลย โอ้นี่ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีแนวคิดแบบนี้นะคะ รับรองว่ามุมมองชีวิตเปลี่ยนเลยแต่พูดไปครั้งแรกคุณอาจจะงงนะว่าเออเหรอ โอ้ยทำมาหากินมันยากสมัยนี้ทำมาหากินมันยากเย็นแสนเข็ญนี่ เป็นหลายสิ่งที่หลาย ๆ คนที่เขาคิดแบบนี้ คุณก็คิดแบบนี้ใช่ไหมคะเจนเองก็คิดแบบนี้บ้างบ่อยๆ อยู่เหมือนกันนะคะ แต่พอไปนึกถึงเวลาที่ครูอาจารย์ ระดับโลก ระดับเทพนะคะท่านได้มาพูดเขาเลยบอกว่าต้อง twist นะคะคือต้องเปลี่ยนมุมมองชีวิตนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นนะคะชีวิตเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะคะแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเคยได้ยินแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมาฟังรายการนะคะยอหญิง .ออนไลน์กับสาลินี ปันยารชุนนะคะและที่สำคัญถ้าเกิดสมมุติว่าคุณช่วยกดไลค์ช่วยแชร์ไปนะคะในส่วนของ Facebook นะคะคุณก็จะทำบุญคือการเปิดโอกาสให้กับผู้อื่นได้รับฟังข้อมูลดีๆด้วยเช่นกันนะคะดีไหมคะเรามาทำเรื่องราวแบบนี้กันทุกวันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะมีเรื่อง2เรื่องที่คุณจะได้ประโยชน์นะคะ1นะคะอาจจะเป็นทางเลือกนะคะของความเชื่อที่คุณจะเอาไปแก้ไขด้วยตัวคุณเองนะคะ2คุณจะได้รู้ชีวิตติดเทรนด์มันเป็นอย่างไรนะคะนี่นะคะแล้วก็แน่นอนเลยนะคะว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ดังมากๆเลยคุณผู้ชมบอกโอ๊ยคุณสาลินีมือคุณไปโดนอะไรมานั่นน่ะโอ๊ยเป็นสีแดงๆฝั่งซ้ายโอ้แล้วก็ฝั่งขวาด้วยโอ้นั่นแหละค่ะมันเป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลยทีเดียวเพราะมันเป็นเรื่องที่ฮิตฮอตขนาดว่าเพจอีจันต้องเอาไปลงเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือเรื่องของการสักลายมือนะคะ1เป็นโอกาสเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตคุณหรือเปล่านะคะในเรื่องอย่างไรอาจจะมี2ทางให้คุณได้เลือกชมกันนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเรื่องราวที่ดิฉันเอามาให้คุณเนี่ยนะคะได้ยินได้ฟังเนี่ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้เคยเห็นในหน้าฟีด Facebook ของคุณเลยก็ได้นะคะถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่น Facebook หรือคุณอาจจะไม่ได้ฟังนะคะในข่าวในหนังสือพิมพ์นะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูกันในโซเชียลออนไลน์แต่ว่าเป็นข่าวที่คนเขาก็รู้กันเป็นล้านๆแล้วมูลค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเชื่อไหมคะว่ามันเหยียบพันล้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะฟังดิฉันพูดทุกวันนะคะอยากเชิญชวนคุณขอให้เป็น 1,000 คนที่ดิฉันจะได้มีโอกาสช่วยคุณนะคะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและธุรกิจของคุณนะคะถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้นะคะเรื่องของการทำมาหากินว่าปัจจุบันนี้บอกว่า making money is fun หาเงินออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะคะ คุณต้องเข้าไปเรียนรู้นะคะ หลักสูตร 11 ชีวิตนี้นะคะ จากราคาเต็ม 30,000 กว่าบาท ให้คุณแค่ในราคาพิเศษในช่วงของโควิดนี้ เท่านั้นเลยทีเดียวนะคะอ้าวเมมเบอร์โทรศัพท์ดิฉันไว้ก่อนค่ะ 0902287999 อันนี้เป็น call center ที่คุณจะมาสอบถามเรื่องของหลักสูตรการเรียน และทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ในรายการ Yorying .online ได้นะคะ 0902287999 อาจารย์ซันรอคุณอยู่ค่ะ 11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่รักคะกลับมานะคะที่ Yorying .online กับสาลินี ปันยารชุนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของนะคะ วิชาความรู้ที่ไปสร้างมูลค่าเม็ดเงินนะคะให้กับผู้คนเนี่ยนะมาแล้วนะคะ แค่1รายเนี่ยนะคะ มูลค่าร่วม 1,000 ล้าน อันนี้เรื่องจริงเลยนะเขาเลยต้องไปออกนะคะแต่ตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้คุณอาจจะแบบอุ้ยวันนี้ไม่รู้กัน แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มูลค่า insight เลยจริงๆนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะเรื่องจริงมันฮิตฮอตขนาดว่าเพจอีจันเนี่ยต้องเอาเข้าไปดูนะคะ วันนี้มาดูต้นฉบับเลยนะคะ ผู้ที่เป็นนะคะอาจารย์สอนวิชาสักลายมือมงคล สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเปลี่ยนชีวิตนะคะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะวันนี้บุกไปถึงสตูดิโอกันเลยทีเดียวนะคะ และนี่คืออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราบุกถึงเรียกว่าออฟฟิศสำนักงาน หรือว่าบูติกนะคะหรือว่าคลินิกได้หมดเลยนะคะ
ครับผม
เพราะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยเป็นทุกอย่างที่กล่าวมาเลยใช่ไหม
ครับผม
ดังไม่ดังขนาดไหนนี่ออกรายการใครมาบ้างล่ะคะอาจารย์นอกจากหมอดูไฮโซมีใครบ้างคะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
ครับ ก็ จะมีรายการวูดดี้ตื่นมาคุยนะครับคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับแล้วก็นะครับรายการของนะครับตุ๊กกี้โชว์จริงๆหลายรายการนะจะมีบางกอกกระซิบจะมีรายการของที่เราทำอยู่โฮโลไฮโซหรือว่าทางช่องมายาชาแนลนะครับหลายช่องเลยหรือศิลป์เนรธาตุพุทธคุณเราก็ออกนะครับเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ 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 เออ
สิ่งที่เหลือเชื่อทางนั้นก็คือดูดวงนี่แหละนะครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ได้พบได้เจออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาในรายการของเราหลายครั้งแล้วด้วยเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของความเชื่อเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในธุรกิจนะคะที่อยู่ในธุรกิจที่ว่าสร้างกระแสอาจารย์
ครับผม
สร้างกระแสในช่วงที่แบบมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น สมัยก่อนก็มีอะไรนะมี พระคุกพระโอริโอชื่ออะไรนะคะ
อ๋อ
หลวงพ่อจตุคาม
ใช่ครับโอ้โหเนี่ย
อ๋อใช่ไหม
นะครับ ก็เรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
มีหลายอย่างนะ
อืมค่ะ
จริงๆหลายแขนงเลยนะครับพระเครื่องนี่ดังมาตลอดนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเบอร์มงคลนะครับหลักการตั้งชื่อหรือว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านเลขที่นะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เหลือเชื่อแต่ยุคนี้ที่มาแรง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่เอื้องก็รู้
แน่นอนเลยทีเดียวนะคะกำลังจะบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเนี่ยแหละธุรกิจความเชื่อเนี่ยนะคะ Faith Industry เนี่ยของประเทศไทยนะแล้วของเอเชียเนี่ยนะโอ้โหมันนำหน้ามาแรงแซงโค้งจริงๆแล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังใครที่บางคนเนี่ยนะคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจแนวใหม่ธุรกิจความเชื่อนะคะแล้วก็ไปช่วยคนได้นะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะอาจารย์มงคลรอดที่ทำเนี่ยแน่นอนเลยยืนหนึ่งเรื่องของไพ่ยิปซี
ใช่ ครับผม
ที่ออกรายการทั้งหมดเลยเนี่ยเรื่องของไพ่ยิปซีเนี่ยอาจารย์ก็แบบโอ้โหเนี่ย อันดับหนึ่งใครที่จะมาลงทุนซื้อธุรกิจขายนู่นขายที่ได้ไม่ได้มาเนี่ยหนึ่งแล้วแต่ที่มันฮอตโอ้โหมันฮอตมันฮอตมันฮอตเมื่อเดือนที่แล้วมาเนี่ยนะคะที่ก็พูดกันถึงก็คือเรื่องของการสักลายมือ
สักลายมือ
โอ้โหดิฉันก็พอออกข่าวมาตั้งเยอะแยะปุ๊บดิฉันต้องรีบยกหูเลยค่ะคุณผู้ชมคุณฟัง
<laughs>
ยกหูไปอาจารย์มงคลว่าอาจารย์คะทำไมพี่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
เออ
ใช่ไหม
รู้จักกันมานานนะพี่
รู้จักกันมานานแต่ไม่เคยได้ยินคุณผู้ชมคุณฟังไม่เคยได้ยินว่าอาจารย์สักลายมือเป็นอาจารย์สอนสักลายมืออีกทีหนึ่งนะแหมเรื่องนี้มันสุดยอดมากๆเลยนะวันนี้ก็เลยต้องขออนุญาตมาเจาะกับอาจารย์ว่าอาจารย์ตกลงมันคือยังไงกันเนี่ยเรื่องของการสักลายมืออ่ะอาจารย์คุณผู้ชมผู้ฟังเขาก็อยากจะรู้แล้วว่าเรื่องของการสักลายมือมันคืออะไรคะ
เออ เออ คือผมต้องขอขอบคุณนะครับจริงๆเนี่ยอาจารย์เนี่ยลายมือดูลายมือแล้วมี
ค่ะ ค่ะ คืออาจารย์เนี่ยนะ
คุณลูกศิษย์
เดิมทีเนี่ยอาจารย์เนี่ยหนึ่งคนเขาจะรู้เรื่องอาจารย์ดูไพ่ยิปซีแต่สองจริงๆ
ใช่
original เนี่ยอาจารย์ก็ดูเรื่องของลายมือด้วย
ลายมือใช่ผมจะดูดวงทุกครั้งผมจะดูลายมือก่อนแล้วก็ดูไพ่ยิปซีและมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งลูกศิษย์คนนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สร้างวงการนะครับให้เกิดความดังในสักลายมือซึ่งเขามาเรียนกับผมเนี่ยเขาก็มาปรึกษาเขาก็บอกแล้วว่าเขาอยากจะนำตรงนี้ไปสักลายมือ
อืม อืม อืม
ซึ่งเขาก็อยากจะรู้เส้
อืม
นตรงว่าเส้นต่างๆอะไรให้อาจารย์สอน
อืม
นะครับอาจารย์ก็อ๋อ ถ้าจะไปสักลายมือเนี่ยเส้นส่วนใหญ่เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจเนี่ยเขาเรียกว่าเบสิกพื้นฐานทุกคนก็ต้องมีแต่เส้นที่จะสำคัญที่จะนำการไปสักเนี่ยอย่างเส้นวาสนาหรือว่าตามหลักโหราศาสตร์หรือว่าหัตถศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นพระเสาร์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
เส้นพระเสาร์ ถ้าชาวบ้านแบบเราก็เรียกเส้นวาสนา
เส้นวาสนา
เส้นวาสนายา
นะคุณผู้ชมนะ
วนะครับไปถึง้นะครับนิ้วกลาง
โอ โอ้โหนี่ค่ะ
เส้นพิเศษอีกก็คือเส้นอาทิตย์
ค่ะ ค่ะเส้นอาทิตย์เส้นวาสนาเส้นอาทิตย์
ถ้าเกิดเราเรียกเขาก็เรียกเส้นเกียรติยศ
เส้นอาทิตย์ไม่ใช่เกียรติยศ
เส้นเกียรติยศก็คือเส้นชื่อเสียง
วาสนาเกียรติยศ
ชื่อเสียงอยากจะโด่งดังอยากประสบความสำเร็จคนที่จะมีเส้นสมมุติเดิมๆต้องมีเส้นเกียรติยศมันถึงจะมีอำนาจสมมุติคนเรานะ
ชื่อเสียง ค่ะ อ่า ค่ะ
มีแค่เส้นวาสนา
ค่ะ
ก็เหมือนชนชั้นได้แค่นายทุน
อืม
คือคุณรวยคุณเก่งยังไงแล้วแต่คุณก็
ก็อยู่ในทุน
นายทุนเพราะว่าคุณก็ต้องวิ่งหาแบ็ค
อาจารย์ช่วยสรุปหน่อยนะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยอยากจะถามว่ามันเป็นไปได้จริงเหรอคะเรื่องของการสักลายมือมันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้จริงเหรอคะ
จริงๆต้องบอกก่อนนะว่า พลังแห่งความศรัทธา
อืม
หรือว่าความตั้งใจเนี่ยมันสำคัญที่สุดเพราะว่า คนเราเนี่ยเวลาเราคิดด้วยตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เราประสบความล้มเหลวเรามีความกลัวเราทุกข์ใจอย่างโดยเฉพาะยุคไวรัสโควิดหรือปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยทำให้คนเกิดความทุกข์เกิดความกังวลใจเกิดความว้าวุ่น
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเราก็จะต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
และสักลายมือเนี่ยถ้าใครโชคดีคือลายมือของคุณเนี่ยสวย
ค่ะ อืม
สวยอยู่แล้วมีเส้นวาสนามีเส้นเกียรติยศมีเส้นพุทธโดดเด่นเลยสวยมากก็คือเจริญรุ่งเรือง
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติเราเส้นไม่สวยเส้นวาสนามีอยู่นิดนึงนะครับหรือว่าเส้นไม่มีเลยเส้นเกียรติยศหรือไม่มีเส้นพุทธพูดไม่เป็นเลย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราก็มาสักการสักปุ๊บเนี่ยคนเราเนี่ยสังเกตไหมพี่เอื้อง
ค่ะ ค่ะ
เขามาเนี่ยเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรเรามาสักเขาใจของเขาก็คาดหวังละ
อืม อืม อ่า
มาปุ๊บ
ต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตละอาจารย์ช่วยหนูหน่อย
มาสักผมก็สักไปไงเส้นเราก็จะต้องดูก่อนว่าดวงเขาเนี่ยมันมีเส้นยังไงดีๆหรือเปล่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาสักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเส้นที่ดีที่สุดให้กับเขานะครับและเส้นที่ดีที่สุดเนี่ยเวลาเขามานั่งสักเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาจะใจจดใจจ่อ
อืมเขาจะมีสมาธิละอ่า
นี่ไงมันเหมือนแบบกล
ค่ะ ค่ะ
วิธีที่ทำให้เขาเนี่ยสบายใจ
ค่ะ อ่า
แล้วมีความรู้สึกแล้วตอน
ค่ะ
สักเนี่ยเราก็คุยอยู่แล้วเราก็ท่องคาถาอยู่แล้วอะนะครับเพราะว่ามันเป็นพลังความเชื่อนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิปียังมะมะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ
อืม
เป็นคาถาครูบาอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมอะนะเมตตาก็คือทั่วไปเนี่ยให้คนรักให้คนเมตตาเราให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์มีการงานที่ดี
อ่าค่ะ ค่ะ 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 อ่า
คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามิเป็นคาถาแคล้วคลาด
อืม โอ
เวลาเราจะอ้อกรบออกศึกหรือเดินดงหรือทำอะไรแล้วแต่
ค่ะ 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 ค่ะ
คาถาเนี้ยเขาจะมาใช้กันเพราะฉะนั้นเราก็มาใช้โดยเฉพาะให้เราเนี่ยแคล้วคลาดจากศาสตราวุธศาสตราวุธมีดปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมทุกชนิด
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ
เอาไว้ทำงาน
ค่ะ
เอาไว้สร้างอาชีพเอาไว้สร้างสิ่งต่าง
ค่ะ อ่า
เอาไว้ทำให้ขยันกัน
ค่ะ
และเวลาเราเดินทางเราอาจจะมีงูพิษอสรพิษอะไรต่างๆเข้ามาคาถาที่ก็แคล้วคลาด
นี่ฟังแล้วเรียนคิดอะไรต่อมาอาจารย์คือหมายความว่าไงวะคุณผู้ชมผู้ฟังนะอันนี้คือเราพูดด้วยเหตุผลนะคือหลายคนเนี่ยนะคนไทยหลายคนเนี่ยเรียนเชื่อว่า70ล้านคนเนี่ยมีหลายสิบล้านคนที่มีไอเดียดีมีความคิดดีขยันขันแข็งแต่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหนื่อยอุปสรรคปัญหามันเยอะก็เหมือนที่คาถาอาจารย์พูดนี่แหละเฮ้ยมันแคล้วคลาดจากอุปสรรคปัญหาทั้งหมดทั้งปวง
อ่ะ ครับ จ้ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ เห็นไหม
ถูกไหม
ถูก
คือเส้นทางในชีวิตของเราเนี่ยมันต้องไปเจอกับขวากหนามอะไรเงี้ยโควิดเนี่ยก็เป็นขวากหนามอันหนึ่งแต่
อ่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีคนที่เขาเดี๋ยวว่าหนึ่งดวงดีมีโชคที่อาจารย์บอกว่าเขารอดหรือว่าเขาไปประสบความสำเร็จขายถุงมือได้ขายอะไรได้คนขายประมาณ60ล้านคนขายถุงมือแต่ว่ามีประมาณแบบว่า10คน
อ่ะ ครับ
<laughs> ขายได้อะไรแบบนี้ไง
ใคร เห็นไหม
ถูกไหมอันนี้คุณผู้ชมนะคือเราต้องแบบว่ามีวิจารณญาณเราไม่ได้แบบว่ามาชวนให้คุณแบบว่ามั่วๆซั่วๆแต่ว่าเรามีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตละ
ถูก ถูก ใช่ ใช่โดยเฉพาะเราเนี่ยสามารถเป็นบุคคลที่ช่วยอาทิเช่น
อ่ะ อืม
พี่เอื้องเรียนวิชาตัวนี้แล้วพี่เอื้องจะไปสักลายมือคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ
คนที่รู้จักพี่เอื้องเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรสิ่งต่างเขาก็รู้สึกเฮ้ยพี่เอื้องช่วยเขาได้
ค่ะ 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 อ
เกิดความกำลังใจมีความรู้สึกคือคนเราเนี่ยพอเกิดความรู้สึกคือถ้าเกิดเขาไม่มีความรู้สึกที่ดีเนี่ยแต่ละคน
๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
พูดแบบทุกข์อะระบายออกมาทรมานใจพูดอะไรแบบอู้จะเป็นยังไงไอ้คนทุกข์นั่นก็รับต่อช่วงไปละเหี่ยใจ
อืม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  อืม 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 อืม
แต่ถ้าเกิดคนเราเนี่ยพอพูดอย่างมาสักลายมือแล้วเขาสบายใจเขาก็รู้สึกสบายใจเอาละ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
สักลายมือไปสักลายมือจากพี่เอื้องไป
ค่ะ ค่ะ
ได้ของดีมาแล้ว
นี่
คนเรามันจะตีปีกตีปีกดีใจไง
เออ อ๋อ ค่ะ
มีอะไรที่คุยกับคนอื่นได้แบบมีความผาสุกเพราะว่าการจันลง
ค่ะ เออมีความมั่นใจ
มีความมั่นใจการจะลงใจเนี่ย
นะมีความมั่นใจ อืมค่ะ
สำคัญที่สุดเนี่ยแหละครับคือพลังในยุคนี้พอเขามีความรู้สึกดีไปแล้วเขาไปคุยการค้าขายเขาก็เจริญรุ่งเรืองบางคนชอบโชคลาภ
อืม ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
นะมันก็ต้องมุ่งมาหาแผงลอตเตอรี่อะแหละนะครับ
นี่ <laughs> นี่คุณผู้ชมผู้ฟังที่พูดเนี่ยนะคะแปลว่ามาเชิญชวนดิฉันเนี่ยให้ไปช่วยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเรียบร้อยแล้ว <laughs> ใช่ไหมพอคุยกันไปคุยกันมาอาจารย์มงคลบอกว่าพี่เอื้องช่วยมาไปช่วยผู้คนหน่อยนะครับผมช่วยไม่ไหว
อ้าว ใช่ไหม โอ้ พอผมคนเดียวอ่ะพี่ผมแล้วผมนิสัยผมพี่เอื้องก็รู้พออยู่พอกินอะไรที่แบบมาต่อแถวฉันก็ไม่ไหวอ่ะผมทำดีนะแบบว่าสองสามคนผมก็พาครอบครัวไปแล้วล้านลาแล้วไปกินข้าวไปทานข้าวไปหาสไตล์อาจารย์มงคลคือ
ค่ะ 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 เออ เออค่ะแล้วทำไมถึงมาชวนพี่เอื้องให้มาช่วยเรียนช่วยสักผู้คน
เอาพี่เอื้องเป็นคนเก่งอ่ะสายตาอาจารย์มงคลก็ต้องมองดูอ่ะเฮ้ยคนนี้มีความสามารถอ่ะเพราะเรานอกจากเราจะดูหมอเราก็ต้องดูลายมือเราก็ต้องรู้สิว่าคนนี้เขามีบทบาทต่อสังคมจริงๆหลายๆท่านนะมีบทบาทนะไม่ใช่พี่เอื้องคนเดียว
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะ
ค่ะ
คนที่เขามาหาเนี่ยเขาก็มีพลังเต็มเปี่ยมและอาจารย์มงคลนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแบบเลือกนะไม่ใช่ว่าไม่เลือกนะว่าใครจะมาสมมุติถ้าเกิดคนจะมานะอาจารย์
อืม อ่า ค่ะ
ช่วยดูหน่อยสิว่าจะสักได้ไหมว่าตัวเองเนี่ยจะมีดวงเป็นหมอดูนะผมบอกคุณกลับไปเลยทำไมต้องกลับไปเลยอ่ะเพราะคุณยังไม่มั่นใจตัวเองเลย
อืม อ๋อโอเค
เคล็ดลับ นะครับนิสัยนะครับคุณต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมุตินะคนโอนเงินมาเลยเฮ้ยค่าเรียนเขาไม่คิดเลยนะนั่นคนนั้นประสบความสำเร็จแน่เพราะอะไร
นะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม อืมตั้งใจ
ใจถึง ถูก
ถูกต้องนะคะ
นี่พื้นฐานของการเป็นมนุษย์นะต้องตั้งใจเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณถ้ามัวแต่พะวงนะ
อ่า อ่า ค่ะ อืม
จะดีไหมจะทำไหม
อืม
นั่นจิตคุณไม่พาคุณเจริญแล้ว
อ่าเห็นไหม
เพราะคุณมัวแต่วังวนเนี่ยแล้วคุณลองดูสิผมจะสอน
ค่ะ ค่ะ
คนที่วังวนแล้วเขาไม่พาไปวังวนต่อเป็นช่วงๆกันอีกหรอ
ค่ะ อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นคนที่มานะใจถึงนะโอนเงินมาเลยเรียนเลยพรุ่งนี้มะรืนนี้นั่
เออ นี่นะตรงนี้
นเขามีพลัง
ใจถึงพึ่งได้
ใช่
นี่เป็นการคัดเลือก
มันเป็นหลักของนิสัยของมนุษย์ถ้าใครมาอาจารย์เอาแล้วฉันช่วยมาดูหน่อยช่วยเปิดไพ่หน่อยดูลายมือก่อนว่ามีดวงไหม
เป็นการคัดเลือกถูกนะ อืม อืมจบเลย
อย่าเลย จบเพราะคุณ
เห็นไหม ค่ะ
ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
อ่านี่เลย
สิ่งสำคัญนะครับต้องมีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือคนที่นะสนใจนะมีอยู่สองเรื่องนะคะหนึ่งนะคะถ้าเกิดตอนนี้อยากจะสักนะคะก็นะคะเราก็มีเบอร์
มันจะเป็นดี
contact แต่ว่า2ตอนนี้เราเน้นเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะนะมีอาชีพนะที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วย นะคะอันนี้มาเนี่ยนะต้องบอกเลยว่านี่เป็นสายนะคะเป็นสายพุทธคุณนะคะในการที่ช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ยนะ
นะ
ก็ลองมาดูเดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าในขั้นตอนในการเรียนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
จริงๆเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนผมจะสอนจริงๆสักก็คือการใช้เครื่องมือสัก
ค่ะ
แต่ในการรู้จักเส้นนะว่าเส้นอยู่ตรงไหนคนเราเนี่ยจะมีจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
มันแบ่งชนชั้นโดยลายมือไว้หมดแล้วนะ
ค่ะค่ะ
พี่เอื้องเชื่อไหมว่าแบ่งชนชั้นในลายมือ
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุตินะ
ค่ะ
ถ้าคนที่มีเส้นนะครับพื้นฐาน
ค่ะ
เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือใครๆก็ต้องมีกัน
ถูกต้องถ้าไม่มีเส้นเลิกคบ
เส้นพื้นฐาน
<laughs> แปลว่าไงรู้ป่ะไม่มีชีวิตแล้ว
โอ้ โห ผมก็ไม่สอนผมก็วิ่ง
<laughs> ไม่กล้าสอนเหมือนกันเส้นใสเลยค่ะวิ่งเหมือนกัน
เหมือนกัน วิ่งเหมือนกันวิ่งเหมือนกัน
<laughs> ค่ะค่ะ
นะเส้นพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามี3เส้นนะเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจนี่เขาเรียกว่า
อืม อืม
ชนชั้นรากหญ้า
อืม
ลายมือกรรมกรเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับผมวาดนะครับฝ่ามือไว้อย่างนี้นะ
อ่าค่ะนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
ครับฝ่ามือไว้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพอินเสิร์ตให้เห็นเลยว่าเป็นไงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เส้นชีวิตนะครับจะต้องมีกันทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เส้นชีวิตอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับรากยาวลงมาผมใช้สีน้ำเงินนะเส้นที่เป็นสีน้ำเงินคือเบสิกรากหญ้านะครับแต่เส้นพิเศษสีแดงผมจะใช้
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืมค่ะ
นั่นคือทุกคนจะต้องมี
ค่ะ
นะครับเส้นชีวิตนี่นะครับเส้นสมองนะครับ
อืมชีวิตมาเลยค่ะ ค่ะ
นะเส้นจิตใจ นะครับ
อืม
อันนี้คือ
เส้นเบสิก
เบสิกนี่คือรากหญ้าใครๆก็ต้องมีกันเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจ
อืมสามคนนี้ต้องมี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้บางคนนะมีแค่2เส้นนะครับ2เส้นคือเส้นชีวิตกับเส้นสมองกับจิตใจเขาวิ่งเข้าหากันแล้วเป็นลายมือขาดไง
เออ โอ
ก็จะมี2เส้นนะครับซ้ายก็2เส้นขวาก็2เส้น
้ โอเค ค่ะ ค่ะ
นั่นก็รากหญ้า
อืม
นั่นก็รากหญ้านั่นก็คือใช่ 2หรือ 3เส้นแค่นี้นี่คือลายมือที่สมควรที่จะต้อง
สองกับสามคือรากหญ้าอืมค่ะ ค่ะ
สัก
อ๋อโอเคน้อยอืม
นะสักลายมือเพราะว่าเนี่ยเขาเรียกว่าลายมือ
มันขาดเนาะเบสิกเออ
นะครับ มันยังไม่มีส่วนเส้นที่จะมีเส้นสำคัญเนี่ยเส้นที่เขาจะนำนิยมไปสักที่ผมบอกไงเส้นวาสนาเส้นกิตติยศเส้นพุทธเส้นวาสนาสวยที่สุดเลยนะผมใช้สีแดงสีแดงนะคำว่าสีแดงเนี่ยบางคนก็มีบางคนก็ไม่มี
เออ ค่ะ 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 อืม
นี่คือเส้นพิเศษเส้นวาสนาเนี่ยจะอยู่นิ้วกลาง
อืม ค่ะนิ้วกลางนะคะนิ้วกลางป๊าบเนี่ยนิ้วกลางนะคะ
ลากยาวตรงมาใช่เราเขียนดีที่สุดเลย ลากยาวลงมาหา
อ่านะคะ อ่า
บริเวณข้อมือ
อ่านะคะข้อมือ
นะ นี่ก็คือพูดง่ายว่าดีที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะป๊าบอืม
แล้วก็เส้น เกียรติยศเส้นเกียรติยศอยู่นิ้วนางเอาสวยที่สุดยาวที่สุดดีที่สุดนะพุ่งลงมานะครับ
ค่ะเกียรติยศ ค่ะ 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 ป๊าบอืม
แล้วบางคนเนี่ยเราอาจจะไปออกแบบให้สวยหรืออะไรก็ได้เส้นพุทธอยู่นิ้วก้อย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ได้พูดอยู่นิ้วก้อยนะนิ้วก้อย
ก็ยาวลงมา
ป๊าบ
นี่คือถ้าผมสักเนี่ยก็คือผมก็สักแบบเนี้ย
อืม อืม
3เส้นนะครับเส้นวาสนา
อืม อืม
เส้นกิตติยศเส้นพุทธนะครับเห็นไหม 3เส้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็แปลความหมายว่าลายมือผู้บริหารของประเทศผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเอกชนหรือว่าเราให้คำจำกัดความว่าไฮโซ
อืม อืม ค่ะ อืม อ่านะคะ
นะเพราะตัวนี้ถ้าของจีนนะเขาเรียกฮกลกซิ่ว
ค่ะ ค่ะ โอเค
ฮกลกซิ่วหรือบางคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าตัว M ต้องบอกไว้ก่อนว่าวงเล็บไว้ก่อนนะว่าตัว
อืม
M เนี่ยเป็นการเรียกของคนรุ่นใหม่เพราะสมัยอดีตนะครับไม่มีภาษาอังกฤษ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา
ฮกลกซิ่วก็เป็นภาษาอ่าค่ะ
นะครับเราจึงเรียกตามยุคที่เขาบอกว่าตัว M ตัว M มันก็คือเส้นวาสนาเส้นกิตติยศเส้นพุทธสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยไม่
อ่า อ่า ไม่มีภาษาอังกฤษอืมค่ะ
มีภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ก็จะถ่ายทอดมาก็คือวาสนาเกียรติยศเส้นพุทธแต่
ค่ะ ค่ะ
ตามยุคเราก็ต้องปรับตัวไปนี่นะแล้วเห็นพี่เอื้องบอกว่า
อ่าถูกต้องนะคะ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยอาจารย์มงคลเส้นยูทูบเบอร์มันอยู่ตรงไหน
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเวลาคนที่แบบว่าพลังกับ energy แบบว่าสุดๆมาเนี่ยต้องมาเจอกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกนะคะอาจารย์นะว่าเดี๋ยวเส้น
ให้อุบไว้ก่อนเนาะ
อุบไปก่อน
ต้องติดตาม
ต้องติดตามนะคะเส้นยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยนะคะจะมาจากตรงไหนแต่วันนี้นะคะวันนี้อาจารย์แค่นี้ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่ใหม่ใหม่ใหม่มากๆสำหรับวงการไทยนะคะที่เราจะมาดูว่านี่แหละค่ะหนึ่งในอาชีพที่นะคะฮอตที่สุดในวันนี้แล้วก็บอกนะว่าคนที่เคยทำแบบนี้มาแล้วเนี่ยนะคะ stat นะคะล่าสุดมาเนี่ยนะขอโทษทีนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่100 ล้านนะไม่ใช่แค่100 ล้านรู้จักพันล้านไหมคะพันล้านหาร2หรืออาจจะเป็นพันล้านก็ได้ที่ธุรกิจเนี้ยสามารถเป็นไปได้
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือต้นตำรับนะคะต้นตำรับของการสักลายมือที่ยังมีชีวิตนะคะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมกราบขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้โห รอดเที่ยงธรรม
ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้นะคะมีทางเลือกนะคะทางเชื่อนะคะแล้วก็ทางที่เราชอบทำแล้วชื่นใจนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนวิจารณญาณของแต่ละบุคคล และก็ความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยเลยทีเดียวนะคะแต่นะคะธุรกิจของความเชื่ออุตสาหกรรมความเชื่อนั้นมีมูลค่ามหาศาลมากมายเลยทีเดียวนะคะกินนะคะทำให้เรตติ้งแม้กระทั่งลูกมะพร้าวลูกหนึ่งเนี่ยนะคะจาก10 บาทขึ้นกลายเป็น35 บาทและ55 บาทได้แล้วนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้เราจะเอามาแบ่งปันกันนะคะที่ Yorying .online เพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วนะคะอยากจะได้ข้อมูลนะคะอัปเดตเอาไว้ให้นะคะในนะคะ status ใครอยากจะไปติดต่ออาจารย์มงคลเชิญได้เลยทีเดียวนะคะแต่ตอนนี้แน่ๆเลยนะคะแหมตอนนี้ลายมือของดิฉันก็อินเทรนด์ด้วยแล้วนะคะเนี่ย